เฮ้ย ช่วงนี้รู้สึกว่าเหนื่อยมากค่ะขึ้นเวรก็เยอะทำงานก็หนักกินข้าวไม่เป็นเวลานอนหลับก็ไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีสมาธิเลยทำยังไงดีคะ
อุ๊ยพี่มีเทคนิคการผ่อนคลายความเครียดหรือยังคะ
ไม่เคยทำเลยค่ะ
วันนี้น้องมีเทคนิคการผ่อนคลายความเครียดนะคะซึ่งมันจะช่วยให้จิตใจแจ่มใสแล้วก็ช่วยผ่อนคลายความเครียดได้เยอะเลยค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกรกนกมาทวีค่ะ
ดิฉันนางสาววิภาดาชมพูคำค่ะ พวกเราเป็นพยาบาลเฉพาะทางสาขาสุขภาพจิตและจิตเวช วันนี้มีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการจัดการความเครียดมาแนะนำค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของความเครียดกันก่อนนะคะ ความเครียดหรือว่าภาวะเครียดค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เราไปเผชิญหรือว่าสถานการณ์ที่เราเผชิญขึ้นนะคะ โดยธรรมชาติของคนเราแล้วจะตอบสนองในการเกิดความเครียดนะคะ เป็นปกติอยู่แล้วค่ะ อย่างเช่น เราเจอเหตุการณ์ที่เข้ามากระทบต่อชีวิตค่ะ สูญเสียคนรัก ความเครียดจากงานเป็นต้นนะคะ โดยสาเหตุของความเครียดนะคะ แบ่งออกเป็น2อย่างด้วยกัน อันแรกนะคะ คือเกิดการเหนื่อยล้าทางร่างกาย การพักผ่อนไม่เพียงพอ และเกิดการเจ็บป่วยเกิดขึ้น ส่วนทางด้านจิตใจนะคะ เกิดจากบุคลิกภาพของบางคนที่มีความจริงจัง บางคนก็มีความเครียดเดิมอยู่แล้วค่ะ หรือมีบุคลิกที่หุนหันพลันแล่น มีการเผชิญเหตุการณ์ต่างๆในชีวิต อย่างเช่น มีการกดดันจากงาน จากเพื่อนร่วมงาน สูญเสียคนรัก สูญเสียงาน และมีความกลัว ความวิตกกังวล มีความโกรธเกิดขึ้น จึงทำให้เกิดความเครียดได้ค่ะ อาการของความเครียดได้แก่ หงุดหงิดง่าย นอนไม่หลับ เหนื่อยล้า ไม่มีสมาธิ และมีอาการปวดหัวค่ะ โดยความเครียดจะแบ่งเป็น 4 ระดับด้วยกันค่ะ ความเครียดระดับที่ 1 จะมีผลกระทบต่อร่างกายค่ะ มนุษย์เราสามารถจัดการกับความเครียดได้ปกตินะคะ ถือว่าเป็นความเครียดระดับเล็กน้อยค่ะ ความเครียดระดับที่2นะคะ ถือเป็นความเครียดระดับปานกลางค่ะ จะเป็นความเครียดที่เราสามารถจัดการได้ด้วยตนเอง ถือว่าเป็นความเครียดระดับที่ยังไม่รุนแรงนะคะ สามารถจัดการความเครียดระดับที่2ได้โดยการทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายค่ะ ระดับความเครียดที่3เป็นระดับความเครียดระดับมากนะคะ เกิดจากเหตุการณ์วิกฤตต่างๆค่ะ ที่มากระทบต่อชีวิตประจำวัน เรื่องนี้จะทำให้มีอาการปวดหัว นอนไม่หลับ มีอารมณ์ฉุนเฉียว ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน ความเครียดระดับนี้จะต้องไปปรึกษาจิตแพทย์เพื่อดูแลเพิ่มเติมค่ะ ความเครียดระดับที่ 4 ระดับสุดท้ายค่ะ เป็นความเครียดระดับที่รุนแรงที่สุดค่ะ ความเครียดระดับนี้นะคะ จะส่งผลต่อร่างกายและจิตใจโดยตรงค่ะ เครียดไปนานๆอาจจะทำให้เกิดโรคจิตเวชวิตกกังวลได้ง่ายนะคะ ความเครียดระดับนี้แน่นอนค่ะ จะต้องปรึกษา จิตแพทย์ และพยาบาลเฉพาะทางอย่างเร่งด่วนค่ะ ผลกระทบจากความเครียดนะคะ แบ่งเป็นด้านร่างกาย จะทำให้เกิดอาการเจ็บปวดของร่างกายค่ะ อย่างเช่น เจ็บแน่นหน้าอก หัวใจเต้นเร็ว อ่อนเพลีย และปวดศีรษะ ด้านจิตใจ เช่น รู้สึกกดดัน วิตกกังวลง่าย โกรธง่าย เบื่อหน่าย เลื่อนลอย และอาจคิดในแง่ร้ายนะคะ ด้านพฤติกรรมค่ะ อาจจะมีการบริโภคเปลี่ยนแปลง ทานเยอะขึ้นหรือว่าทานน้อยลงค่ะ บุคลิกที่เปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่น ไม่พบปะสังสรรค์ผู้คน ตีตัวออกห่างจากผู้คน และอาจจะมีอาการนอนหลับยาก เก็บตัว เงียบขรึมอย่างที่แจ้งไปค่ะ เมื่อเรารู้ความหมายและสาเหตุของความเครียดระดับความเครียดแล้วนะคะ มันจะมีวิธีการจัดการความเครียดได้ค่ะ ดังต่อไปนี้ อันที่1นะคะ การรับรู้ว่าตนเองกำลังมีความเครียดอยู่นั่นเองค่ะ โดยการสังเกตพฤติกรรม อารมณ์ และการทางกาย และจิตใจร่วมด้วยค่ะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ อันที่2ค่ะ ค้นหาสาเหตุที่ทำให้เกิดความตึงเครียด และวิเคราะห์สถานการณ์ด้วยตนเอง หาวิธีการแก้ไข และลองปฏิบัติตามนะคะ อย่างเช่น มีสาเหตุมาจากที่อาจจะเป็นที่ทำงาน ควรจะหาสาเหตุว่าเครียดจากงานเพราะอะไร งานเยอะไปหรือเปล่า หรือว่างานมีความตึงเครียดเกินไป ให้เราจัดการที่สาเหตุได้โดยตรงค่ะ และอันที่3คือฝึกเทคนิคการผ่อนคลายค่ะ
สำหรับวิธีการจัดการความเครียดนะคะ ก็มีหลากหลายวิธีนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันนะคะ วิธีที่1นะคะนั่นก็คือการทำกิจกรรมที่ชื่นชอบนะคะ อาจจะเป็นการดูหนังฟังเพลงนะคะ การรับประทานอาหาร การออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าการปลูกผักหรือว่าทำงานศิลปะค่ะ ค่ะสำหรับวิธีที่2นะคะก็คือวิธีการผ่อนคลายความเครียดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นการฝึกหายใจนะคะสำหรับการฝึกหายใจนะคะ ก็จะช่วยทำให้จิตใจเราปลอดโปร่งแจ่มใสขึ้นนะคะ อย่างเช่น การหายใจเข้า4วินาทีนะคะ แล้วก็กั้นไว้หลังจากนั้นก็หายใจออกอีก8วินาทีค่ะค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการทำสมาธินะคะ การทำสมาธิก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้จิตใจเราไม่ฟุ้งซ่านนะคะ อาจจะทำสมาธิสักประมาณ 15-30 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ จะช่วยลดภาวะความตึงเครียดได้ค่ะค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการใช้ความเงียบนะคะ การใช้ความเงียบก็คือในสภาวะที่เราเจอเหตุการณ์ที่มันเครียดอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะถอยออกมาก่อนสักประมาณ 3-5 นาทีนะคะ อยู่กับตัวเองการใช้ความเงียบเนี่ยมันจะช่วยให้เราได้คิดทบทวนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อยกลับไปคิดใหม่อย่างเงี้ยค่ะ จะช่วยให้เราสามารถที่จะเหมือนคิดได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เครียดมากเกินไปค่ะค่ะสำหรับวิธีที่3นะคะก็คือการมองโลกในแง่บวกนะคะ อาจจะคิดว่ามองปัญหาให้เป็นโอกาสนะคะว่าเรา สามารถเรียนรู้ได้ประสบการณ์จากปัญหานี้จะทำให้เราเหมือนมีพลังหรือว่ามีกำลังใจที่จะต่อสู้กับความเครียดได้ค่ะสำหรับการฝึกเทคนิคการผ่อนคลายความเครียดนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ สามารถป้องกันความเครียดที่จะนำไปสู่โรคทางจิตเวชได้ค่ะ